ไปประเคนของ
ไปเลย
ใครก็ได้ โอ้สำนักสำนักสงฆ์เราก็มีคนเยอะนะ เจ้าของที่มันบอกไปซื้อตรงเนี้ย แล้วทุบกำแพงมันเป็นสำนักสงฆ์
ไม่มา ไม่ชนะ
โล
ไม่มาพี่พี่
โล เห็นแล้วเหรอ ครับ โอ้สำนักสงฆ์ล้นเลยวะเนี่ย เจ้าภาพเจ้าของบ้าน ก็ยินดีมาก ที่ สละบ้าน ตรงนี้ ใครอยากทำอะไรก็ได้ว่างั้นในบ้านหลังนี้ <laughs> ก็คือ มิสเตอร์วัน เจ้าของบ้าน นะ แล้วก็ ใครวะไอ้เมย์ เมย์คนสวย ก็เป็นครอบครัววัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ ก็เอาตรงนี้เป็นสำนักสงฆ์อยู่สองสามวัน นะ ใครอยากนอนที่นี่ก็ได้นะนอนข้างบนก็ได้ทุกห้องเลย ถือว่าสามวันเนี่ย แน่ใจนะหนึ่ง เต็มหมดแล้ว เห็นไหม ที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ก็รู้สึกคับแคบเหมือนกัน ตอนนี้ มีแม่ชีอยู่ร้อยหกสิบ มีพระอยู่ร้อยเกือบร้อยสี่สิบแล้ว ก็ถือว่าเยอะ เนาะ เป็นวัดสร้างใหม่ อย่างเพิ่งสร้างในสามปีสี่ปีนี้ เขา ฮะ เครื่องเสียงไม่ดีเท่าไหร่ดูแล้ว ของพ่อ เอ็ม จี นะ อุตส่าห์หิ้วมา เนี่ยคันคันว่าใจปากอ่าบ่ใส่ไม้สิดังกว่านี้อยู่ อ่ะดังกว่านี้ อ่ะ ต่อไปเจ้าภาพก็คงซื้อเครื่องเสียงแล้วนะ ติดไว้ทุกมุมเลย ลำโพง อ่ะ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์มีพระเจ้าพระสงฆ์เยอะ พอสมควรร้อยกว่ารูปแม่ชีร้อยหกสิบ ก็เป็นเรื่องอัศจรรย์อยู่นะ ที่คนไปรวมอยู่กันเป็นสามร้อยสี่ร้อยคน นะ ทั้งที่วัดนั้นไม่มี ความสวยงามอะไรเลย แต่ความสวยงามที่นั่นคือใจ ใจสวยงามจริงๆที่นั่น นะ ปกติแม่ชีอยู่ด้วยกันสองสามคนมันก็จิกกันแหละ แต่ที่นั่น ไม่ค่อยมี จะมีปัญหาตอนทำครัวนิดหน่อย เพราะในมือมันมีมีด ก็ระมัดระวังเอาเองนะเนาะ ถามว่าปกครองยังไง ไม่ได้ปกครองเลย ใช้ธรรมะ ใช้ธรรมะ ต่างคนต่างรักษาตัวเองก็เหมือนรักษาคนอื่น ธรรมะ มันไม่ใช่เรื่องยากคำว่าธรรมะ ธรรมะเนี่ย อะไรก็เป็นธรรมทั้งหมด ไม่ว่าดีชั่วก็เป็นธรรม ไม่มีผิดก็เป็นธรรมถูกก็เป็นธรรมนะคำว่าธรรมเป็นคำกลางๆซึ่งเราเห็นอยู่รู้อยู่อย่างเงี้ย นั่นแหละคือธรรมะ การทำความเพียรที่นั่นก็ไม่มีหลักเกณฑ์ ไม่ใช่ไปนั่งไม่ใช่ไปยืนไม่ใช่ไปเดิน การความเพียรที่แท้จริงก็คือมีสติ ถ้ามีสติก็มีความเพียร ถ้าขาดสติก็ขาดความเพียร จุดใหญ่ๆคือการเจริญสติ นะ สติสติสติเนี่ยตัวนี้สำคัญ นะ ส่วนมากเราจะไปอยู่กับความคิด นะ ทุกวันนี้ เราหลงว่าตัวเองคิด นะ ความคิดกับเราเป็นตัวเดียวกัน นะ ที่จริง ความคิดก็ไม่ใช่เรา ดูดีๆนะนั่งอยู่คนเดียวก็คิดไป นะ ความคิดนี่แหละคือสมมติ ความคิดนี่แหละสร้างทุกสิ่งทุกอย่าง สร้างภพสร้างชาติสร้างโลกสร้างสงสารอ่ะ ก็คือความคิดนี่แหละ สร้างอารมณ์ต่างๆก็ความคิดนี่นะ อ่าการเจริญสติก็คือ อ่า สร้างสติสร้าง ตัวรู้ขึ้นมา เพื่อให้ทันความคิด อ่า สติเนี่ยเราว่ามีไหมทุกคนมีไหมสติมี แต่มีน้อย ไม่มีกำลังพอที่จะทันความคิดที่จริงความคิดเนี่ยมันไวเหมือนกันแต่สติไวกว่านั้นถ้าเราเจริญ หลวงตาเคยอุปมาความคิดเนี่ยวิ่งหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่สติเราตอนนี้วิ่งยี่สิบห้าหรือสามสิบเอง มันก็เลยไม่ทันมัน จุดมุ่งหมายคือ เราเจริญสติให้มันมีกำลังวิ่งยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่ากัน นั่นแหละเรียกว่าจิตเห็นจิตหรือเรียกว่ารู้เท่าทัน นะ อุปมาง่ายๆถ้าตอนนั้นถ้าเรารู้เท่าทันแล้ว มันจะจ้องกัน สติ ความคิดเกิดสติรู้นี่เห็นไหม ความคิดเกิดสติรู้นี่ มันจะรู้ทันกัน เราก็จะเห็นว่ามันเกิดอยู่ตลอดเวลา อ่า แต่ตอนนี้สติเราไม่มีฐาน ไม่มีฐาน ไม่มีฐานมันก็เลยลอยเข้าไปอยู่ไปยุ่งอยู่กับความคิดเหมือนเดิมมันก็ไหลไปกับสัญญาอารมณ์ตัวนั้น ถ้าเรามี สติ อยู่ในฐานตั้งมั่นอยู่ในฐาน ไม่ว่าจะเอาพุทโธ นี่ก็เป็นฐานของสติ เห็นไหมเพื่อไม่ให้มันคิดไป พุทโธมันคิดอยู่กับพุทโธ เห็นไหม แต่สำหรับพระพุทธเจ้า ท่านท่านตรัสรู้ด้วยอานาปานสติพระองค์รับรองอย่างเงี้ย วิหาระวิหารธรรม วิหาระแปลที่วิหารวิหาระแปลว่าวิหารวิหารแปลว่าที่อยู่ ที่อยู่ ของพระอริยเจ้าของตถาคตเจ้า นะก็คืออานาปานสติ นะ ที่อยู่ของสติเห็นไหม อยู่ตั้งมั่นอยู่ในลมหายใจเข้าออกความคิดก็จะผุดขึ้นมาเราก็จะเห็นว่าระหว่าง เราอยู่กับตัวรู้อยู่กับสติเนี่ยความคิดก็จะเกิดอยู่เหมือนเดิม อ่า ถ้าเราไม่ปรุงต่อมันก็จะเกิดดับเกิดดับเกิดดับอยู่เงี้ยถ้าเราปรุงต่อมันก็ไม่ดับ อ่าเห็นไหม อ่าหลักการมีมีอยู่แค่นี้ ไม่ได้มีอะไรมาก แต่เพราะเราอ่ายังไม่มีฐานที่ตั้งเรียกว่ากรรมฐาน ฐานแปลว่าที่ตั้ง ที่ตั้งของกรรมของสติ นะเราก็เลยอ่าไปยุ่งอยู่กับความคิดปรุงแต่งหรือเรียกว่าสังขาร อ่าหรือกลายเป็นจิตตสังขาร นะ อ่าเป็นเราคิดเห็นไหม อ่าแต่ถ้าเราอยู่ในลมหายใจอ่าความคิดก็จะเป็นว่ามันคิดแล้วทีนี้ ไม่ใช่เราคิดเราก็จะเห็นว่าความคิดจะเป็นผู้ถูกรู้สติจะเป็นผู้รู้ เห็นไหม ก็จะแยกกันออกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็จะเห็นกันนะ ไม่มีอะไรมากเพียงแต่เราเอาสติเอาอ่าเนี่ยมันอยู่ในลมของเรา มัดไว้ในลมหายใจนะ อ่า แล้วเราก็จะเห็นอ่าทุกข์เห็นสุขเห็นอะไรมันเป็นแค่เพียงแค่ความคิดมันไม่ใช่ความจริง นะ อ่า อ่ามันโกรธอยู่ไม่ได้ทั้งวันหรอก นะ เดี๋ยวก็หายไปเพราะมันไม่จริง อ่าแต่เราก็ว่ามันจริงอย่างเงี้ย นะ อ่า มันไม่จริงอ่ะ อ่าแต่อ่าทุกทางกายเนี่ย อ่าอันนี้มันเป็นของที่เห็นจริง แต่ทุกทางใจหรืออารมณ์เนี่ยไม่ใช่ของจริง นะ อ่าทุกทางกายคือเป็นโรคป่วยอะไรเงี้ยก็รักษาตามอาการตามสภาพของมันแต่ทุกทางใจมันไม่มีอยู่จริง อ่าทำไมมันถึงมีเพราะ เราไม่รู้ มันก็เลยมี ถ้าเรารู้มันจะไม่มี อ่าอ่ามันผ่านมาแล้วก็ผ่านไปอย่างเงี้ย มันเป็นแค่อารมณ์ หรือเรียกว่าภาษาธรรมเรียกว่าเวทนา สุขก็เป็นสุขเวทนาทุกข์ก็เป็นทุกขเวทนา หรือก็มีสามอย่างก็คือไม่สุขไม่ทุกข์ก็เขาเรียกว่าอทุกขะมาทุกขะ ไม่สุขไม่ทุกข์เฉยๆอยู่นี่ก็เป็นเวทนาเหมือนกัน พวกนี้ไม่จริงไม่เที่ยง เห็นไหมเกิดเกิดดับดับผ่านมาแล้วก็ผ่านไป อ่าแต่ที่มันผ่านไม่ได้คือเราไปตะคุบเอามาเป็นของตัวเรา อ่ะ จิตเนี่ยนะ เสือกเสือกไปยึดเอาเป็นจริงเป็นจังขึ้นมา อ่ะซึ่งพระพุทธเจ้าอ่าท่านก็เห็น อ่า ว่ามันไม่จริง การเห็นความจริงคือเห็นความไม่จริง นะไม่จริงสักอย่างเลย อ่า เพราะฉะนั้นถ้าเรามีสติฝึกสติจริงๆเนี่ยเราจะรู้เลยว่า มันเป็นเพียงอารมณ์ นะ ผ่านมาก็ผ่านไป อ่า แต่เรากับไปเป็นทาสของอารมณ์ซะ เพราะความไม่มีสติสติไม่ทันก็เป็นทาสเป็นฟืนเป็นไฟขึ้นมานะ อย่างโทสะอย่างเงี้ยทุกวันนี้ก็เปลี่ยนคำว่าเป็นหัวร้อนอย่างเงี้ยที่จริงมันไม่ใช่หรอก เป็นอารมณ์ร้อนเผาตัวเองแล้วก็ลามใส่คนอื่น เห็นไหม อารมณ์เนี่ย นี่แหละคือกิเลส อ่า อย่าไปคิดว่ากิเลสกิเลสเราพูดกันบ่อยเหลือเกิน กิเลสนี่คืออารมณ์ อ่ะ ทุกวันนี้คนเป็นทาสของอารมณ์คือทาสของกิเลส นะไม่ว่า อารมณ์ราคะ อารมณ์โทสะอารมณ์โลภะ ย่อมส่งผลให้ทุกข์เหมือนเดิม นะ อ่าทุกวันนี้โทสะเห็นไหมแป๊บเดียวก็พุ่งจู๊ดเลย อ่ะเพราะไม่มีสติ ก็เลยตกเป็นทาสเผาเลยล่ะยิงกันฆ่ากัน อ่าส่วนราคะเนี่ยโอ้โหตัวเอกเลย ตัวนี้ นะเป็นตัว อ่ารากแก้วรากเหง้าแห่งการเกิดเลยตัวเนี้ย นะ อ่าราคะเนี่ย อ่าพูดเราพูดง่าย แต่ที่จริงธรรมะก็ง่าย ที่มันไม่ง่ายก็เพราะไอ้ความคิดนี่แหละมันหลอกลวง นะ อ่า อ่านี่นั่งอยู่เนี่ย นะ เต็มไปด้วยกิเลสตัณหาเหมือนกัน นะตอนใหม่ๆอะนะ จริง ก็ไม่ต่างจากพวกเธอหรอก อ่ะเมื่อวานในครูบาชัยว่าโอ้อยากฟันสาวนี่ต้องบินไปญี่ปุ่น ฮะคิดดู ญี่ปุ่นไม่ใช่ใกล้ๆจริงไหมนั่งเครื่องบินเพื่อจะไปหาราคะ ไปสนองราคะ ฮะ ยังไม่ได้ไปอังกฤษ ฮะ ทำไมเมืองไทยไม่มีไง จริงไหมล่ะ อ่า เห็นไหม อ่า อ่าอ่ามีเหมือนกันแต่ตอนนี้ทำไมมันดับลงได้อะ ฮะ อ่า เห็นไหม ดับลงเนี่ยเห็นอยู่ต่อหน้าต่อตาเนี่ย ไม่เห็นมีปัญหาเลยทีเนี้ย ฮะ ไม่มีเลย สบายเลยอยู่ตรงไหนก็ได้ ขอให้มีลูกชิ้นกินมันหลวงพ่อชัยบอก ฮะ แต่คนท่านมีอารมณ์ตัวนี้ฝังอยู่ในใจรอวันระเบิด ถึงจะข่มไว้ก็ตาม รอวันระเบิดเหมือนระเบิดเวลา อ่าไม่ว่านักบวช ไม่ว่าใครก็ตามถ้ายังยังมีอารมณ์ขังอยู่ในใจ อ่าคือยังไม่ทำอะไรให้หมดจดเสร็จสิ้นระวังเลย อ่า ถึงเวลามัน เหมือนมันเหมือนกับระเบิดภูเขาไฟระเบิด อ่า อ่าคนจึงได้ผิดพลาด อ่าสำหรับเราก็จะเห็นว่าพระทุกวันนี้อ่า อ่าไปมีเรื่องมีราวกับอ่าสีกาบ้างอะไรบ้าง ที่จริงในพุทธกาลเยอะเหมือนกัน ไม่ใช่เพิ่งมีนะ <coughs> แต่ตอนนั้นเราไม่รู้ มันไม่มีทีวีมันมีข่าว ถ้าไม่มีอ่า อ่าพระไปทำผิดนี่มันจะมีพระธรรมวินัยมีข้อห้าม มีกฎหมายขึ้นมาได้ไง นะ มีเมื่อก่อน เมื่อก่อนก็พระเอาทำผิดเยอะแยะจนต้องข้อตั้งข้อห้ามขึ้นมาเยอะแยะ นะแต่สมัยนี้ มันมีทีวี เห็นไหม อ่ามีโทรศัพท์ อ่า อ่าโลกมันแคบลง แคบลงมากอยู่แค่ในโทรศัพท์เห็นไหม อ่าเราก็เลยเห็นว่าโอ้ทำไมอย่างนั้นอย่างนี้ทำไม มีแต่เรื่องแต่ราวของพระ ที่จริงเขาไม่ค่อยชอบ
มาจากเมืองกาญเลยพี่หนึ่งพี่วันรีบมาจัดเลยเด้อ
อ่า
โทรถามทางตลอดทาง
อ่า อ่า มาจากเมืองกาญเลยมา
แต่พี่วันค่ะหลวงตา
อ่ามามามาโอ้ ตำรวจพาพวกมาจากเมืองกาญตำรวจ ช่วงนี้
ถามทางกันตลอดทาง
ช่วงนี้ตำรวจก็ไว้ใจไม่ได้นะ ตำรวจก็ ขับรถไป ก็ก็ก็บางทีก็ แยกแยะไม่ออกเลยนะว่าเฮ้ยมันเป็นโจรบอกว่า <laughs> แต่ผู้ไม่ใช่ผู้กำกับคนนี้หรอก <laughs> อันนี้มีศีลมีธรรมเห็นไหม อ่าถ้ามีศีลเนี่ย มันก็จะทำชั่วไม่ได้ เห็นไหม อ่า ถึงเป็นตำรวจก็เป็นตำรวจน้ำดีอันนี้ไม่ได้อวยมันนะ คือมันไม่กล้าทำบาปอ่ะ ไม่มี อ่า ส่วนพวกที่ ทำบาปอยู่ก็คือโลภะครอบงำ อ่าก็จะ มีแต่อยากได้ อ่าไม่รู้ว่าวิธีไหนมันเกิดจากโลภะเห็นไหม อ่ามันจะไม่อายแล้วทีนี้โหดเหี้ยมแล้วมันจะอยากได้ขอให้กูได้มา เนี่ย ถ้าไม่มีธรรมะไม่มีศีลเห็นไหม โลภะตัวนี้จะพุ่งขึ้นคนก็จะเห็นแก่ตัวไม่จะโอ้โหเอาหมดเลย อ่า อันเนี้ย เพราะฉะนั้นสติเนี่ยมันก็จะทำลายโลภะยับยั้งตัวนี้ทำลายจนถึงที่สุดได้เหมือนกัน อ่าอย่างโทสะอย่างเงี้ยก็เหมือนกันก็อารมณ์ตัวเดียวกันนี่แหละ อ่า อ่าพอมีสติรู้มีสติรู้มีสติรู้อยู่เนี่ยพวกนี้เกิดไม่ได้ พอเกิดไม่ได้มันก็ไม่ได้ไปประพฤติที่ไม่ดี อ่า ในที่สุดมันก็เข้าไปตัดกระแส อ่าอยู่ที่ใจให้สะอาดได้ ก็ปราศจากกิเลสหรืออารมณ์พวกนี้ เกิดไม่ได้เพราะพวกนี้ไม่เกิดดับสนิทมันก็เลยเห็นการไม่เกิด ไม่ได้เห็นที่อื่นหรอก คือจิตเนี่ยไม่เกิด นะ พอจิตไม่เกิดก็ไม่มีภพมีชาติ ไม่มีชรามรณะเห็นไหมหยุดหมดเลยนะ อ่ะ อ่ะ วันนี้ก็ มาแต่เช้าเลยเนาะ อืมไปรู้มาจากไหนไม่รู้เนี่ย นะ เมื่อคืนนี้นึกว่าไม่มีคนก็เต็มเหมือนเดิม <laughs> กูเลยไม่ได้อาบน้ำเลย
หลวงหลวงหลวงตาครับ
เมื่อคืนนี้
คุณสำราญพาลูกชายมากราบหลวงตาเมื่อคืนแล้วกลับไปเขาถามว่าเรา คนเราเกิดมาทำไมครับ
อ๋ออ่าใช่คำถามนี้กูก็เคยถามตัวเอง ฮะ จะหาคำตอบได้ยังไงอ่ะ กูตอบไปแล้วมึงจะหายสงสัยไหมไม่มีทาง นะมันก็คิดอยู่ดีถ้าเมื่อไหร่มึงเลิกคิดความสงสัยก็ไม่มี เพราะความสงสัยกับความคิดมันอันเดียวกัน ถ้ามึงสิ้นคิดมึงก็จะสิ้นสงสัยไปด้วย เมื่อไหร่มึงคิดขึ้นมาเมื่อไหร่นั่นเริ่มไม่จริงแล้วสงสัยทันที มึงก็จะหาคำตอบอยู่เรื่อยตอบตัวเอง ทำไมทำไมอะไรอยู่เนี่ย ฮะ เพราะฉะนั้นมันคิดว่ามันสงสัยปุ๊บเกิดมาทำไมเห็นมันอะเห็นความคิดนี้เกิดขึ้นก่อน ตัดดับมันเลยอย่าไปอย่าไปหาคำตอบให้มันนั่นแหละมันก็จะโอ้ ฮะ อย่าไปไล่หามันนัก นะ เกิดมาตายมั้ง ของจริงเกิดมาตาย นะ เกิดตายเกิดตายถ้าไม่อยากเกิดถ้าไม่อยากตายก็อย่าเกิด การตายเนี่ย สาเหตุของการตายคืออะไรคือการเกิด นะ แต่หมอเขาบอกขาดอากาศหายใจถูกต้อง ถ้าหายใจอยู่ไม่ตาย กูก็รับประกันได้อยู่ นะ นะ เกิดมาตายเล่น หลวงตาเคยพูดหลายครั้ง นั่งอยู่เนี้ยหลวงตา มองไปอย่างเงี้ยรู้อนาคตทุกคนเลย ตายทุกคน แต่ไม่รู้ตอนไหน นั่นแหละอนาคตพวกเรา ฮะไม่มีใครเหลืออยู่ตรงนี้ ฮะ อย่าไปถามตัวเองอีกนะว่าเกิดมาทำไมเกิดมาตาย นะ เกิดมาตายตายล้านเปอร์เซ็นต์เลยนั่นแหละเรียกว่าสัจจะ นะ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปจริงๆนะ ไม่ว่าจะยากดีมีจนมีอำนาจวาสนาขนาดไหนก็ตาม ไม่มี จะสวยจะงามจะเหี่ยวจะอะไรตายทั้งนั้น ถ้าตายไปแล้วไปไหนเนี่ยกูก็ไม่รู้กูยังไม่ได้ตาย ต้องถามตัวเองนะครับ อย่าไปไกลถึงขนาดนั้นเลยเอาปัจจุบันธรรมเนี่ย นะ พอคิดขึ้นมารู้คิดดีก็รู้คิดชั่วก็รู้อย่าไปดีกับมันอย่าไปชั่วกับมัน นะ อ่าเพราะไอ้ตัวความคิดนี่แหละพาสงสัยอยู่ เมื่อไหร่เริ่มคิดเมื่อนั้นเริ่มไม่จริงเห็นไหม อ่าให้รู้ทันทีว่ามันคิด นะ มันเริ่มคิดเมื่อไหร่รู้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 อ่าเหมือนเหมือน อะไรอ่ะ เหมือนลูกสูบมอไซค์อ่ะ โอ้ขึ้นไปถ้าหัวเทียมไม่บอดก็ spark มันรู้แต่ตอนนี้หัวเทียมมันบอด อ่ะคือตัวสตินะ อ่า วันนี้ก็อนุโมทนาสาธุการ นะ อ่าที่ได้ อ่ามากินข้าวร่วมกัน ถือว่ามาอาสังสรรค์กันก็ได้นะวันนี้นะ อ่า เป็นอย่างนี้แหละวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ไม่ค่อยมีพิธีรีตอง นะ เพราะว่าเอาเจตนา เป็นหลักเจตนานั้นแหละคือกรรม นะเจตนาชั่ว จะอยู่ในวัดมันก็ชั่ว นะ ถ้าเจตนาดีอยู่ตรงไหนก็ดีหมดเนาะ ก็หลวงตาก็ขออนุโมทนาสาธุการด้วยธรรม รับพร เดี๋ยวค่อยถวายก็ได้ ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกปติอิทิตังปฏิตังตุมหังคิปปะเมวะชมิชันตุสัพเบปุเรนตุสังกปา จันโดปนรโสยธามณิโชติละโสยธา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินาสตุมาเตภวะวันตรายโยสุขี ลีคายุโกภวะอภิวานานาสีริสะนิจังวุตาปจายิโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง ภะลังสาธุ